มิตรภาพแบบเซนต์กับชิน ซีรีส์มิตรภาพที่มีพิรุธที่สุดในตอนนี้ ทั้ง feed มีแต่พี่สกายแล้วก็น้องนานิเต็มไปหมดเลย เราก็เลยแบบว่าอุ๊ยมันไม่ได้ไปตามน้องอีเวนต์เนาะแต่มีอะไรจะเมาส์ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ความจริงแล้วอะเรายังไม่เคยดูตัว teaser ของ High School Frenemy เลย เฮ้ย เพื่อนอะลง story เป็นเรื่อง High School พอดีแล้วก็ถามว่าเอ้ยสนุกไหม เพื่อนก็แบบบอกว่ามึงมิตรภาพแบบมีพิรุธเอ้า เราก็เลยรีบไปดูเราก็เลยแบบว่าเราได้ดูซีรีส์หลังจากที่คู่สกายนานิมาแล้ว แล้ววันนี้เราจะย้อนรำลึกความหลังก็คือไปดูตัว teaser ของ High School Frenemy นะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน โอ้ยตื่นเต้น ไม่เคยดูมาก่อนเลยอะ่ะ ก็คือเปิดไปก็คือ EP 1เลย ไม่ได้รู้ว่าเรื่องย่อใครเป็นอะไรยังไงเลยอะ่ะ มา ว้าย กลับด้านก่อน พร้อมนะเฮ้ยตื่นเต้น
เห็นฝนตกแบบนี้ คิดถึงวันแรกที่กูเจอมึงวะ
เฮ้ย มึงทำอะไรเพื่อนกูวะ เฮียหยุดดิวะ
ไอชิน กูดีใจนะ ที่ได้เจอมึงอีก
โรงเรียนสยามวิทย์ของเรากำลังมีการพัฒนาหลักสูตรนะคะ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี เราจะเริ่มจากการนำนักเรียนวิทยาเขตอุดรพิทักษ์และวิทยาเขตเทพบุรพามารวมไว้ในห้องเรียนเดียวกัน
จะเอาอะไรไปล่ะ
เราจะทำให้พวกเขาเป็นเพื่อนกัน
มาเห่าอะไรใส่เด็กเทพบุรพาวะ
ก็เห่าใส่หมายพวกมึงไงควาย
ปากมึงอาจจะร่วง
โอ้ยสัตว์
และไม่บาดหมางต่อกันเหมือนตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา
อุดรพิทักษ์กับเทพบุรพามันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เหมือนมึงกับกู
คือมึงอาจโกรธกู แต่กูไม่เชื่อว่ามึงเกลียดกู
เซนแกกับมันมีเรื่องอะไรกัน
สันดานจริงๆของมัน คือชอบทำร้ายคนอื่น ไม่เว้นแม้แต่เพื่อน
มึงช่วยกลับมาเป็นเพื่อนกับกูเหมือนเดิมได้ไหมวะ กูจะไม่มีวันทำร้ายมึง
มึงไม่ต้องมาเสือกทำดีกับกู เพราะสิ่งที่มึงทำแม่งไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย
วิธีที่ครูซุงใช้กับนักเรียนห้องสองมันไม่ถูกต้องนะคะ
วิธีการรับมือเด็กๆของครูกับผมไม่เหมือนกันนะครับ อย่าก้าวก่ายกันดีกว่าครับ
เมื่อเด็กมีปัญหาเราจะไม่เข้าไปช่วยเหรอคะ
โรงเรียนไม่ได้มีผมแค่คนเดียวนะครับแม่
ตั้งชัดเจนนะครับบอกได้ชัดเจนเลยเหรอ
แกควรดีใจกับเราปะไม่ใช่อิจฉาเรา แกมีอะไรให้นายอิจฉาด้วยเหรอ ไปเถอะ
การที่จะมีลูกศิษย์คนโปรดอะไม่ผิดนะคะ แต่ถ้ามันชัดเจนมากเกินไปแบบนี้มันน่าเกลียดค่ะ
ตีครูซะ
กูทำแบบนี้ทำไมเนี่ย คนเดียวที่มึงจะยอมก้มหัวให้ได้
คือพวกกู
ส่งเรียนไปก็ไร้ประโยชน์
ใช้ชีวิตแบบกูมันผิดตรงไหนวะ
กูเชี่ยอะไรวะ
กูต้องการให้มึงทำให้ชินเสียน้ำตา เธอไปรู้จักไอ้มาเฟียพวกนี้ได้ไง
ไป ปล่อยมันกู เฮ้ยตื่นดิวะ
ไอ้เซนกูจะทำให้มึงเจ็บยิ่งกว่าที่กูเจ็บไอ้ชิน
ชัดเจนอยากให้เซนต์ช่วยปกป้องชินจากแก๊งพี่เจ๋งครับ
ถ้าหนีไม่ได้ก็มาสู้ด้วยกัน
มึงจะเกลียดกูมึงก็เกลียดไปเลย แต่ยังไงกูก็รักมึง
เออ
มึงต้องพูดอะไรเซนต์กูต่อยหน้ามึงให้
ติดตามชม High School Frenemy
อุ้ยเป็นการท้าต่อยที่อ่อยสุดๆกูก็ต่อยซะอ่ะทุกคนวันนี้ก็พากลับมาดูตัวอย่างนะเราเพิ่งเคยเห็นตัวอย่างอ้าวแต่ก็ดูซีรีส์จบไปแล้วเนาะแต่แบบว่าเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์ของ High School Frenemy นะอยากให้บอกว่าไปดูเปิดใจดูมิตรภาพที่แบบว่ามีพิรุษนะทั้งบททั้งการ acting แม้แต่นักแสดงเองมีพิรุษไปหมดมิตรภาพแบบใดแต่ว่าเราชื่นชอบอย่างหนึ่งนะในการแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้เรารู้สึกว่าตัวละครทุกตัวสำคัญหมด ทุกคนมีแบบว่ามีซีนเป็นของตัวเองและซีนก็คือครบทุกตัวละคร เขาสามารถแบ่งบทได้ดีมากไม่มีใคร drop กว่าใครเลยอย่างเงี้ยแต่ที่เราติดใจอยู่นิดหนึ่ง นิดเดียวเลย คือน้องชินน่ะ โดนต่อยโดนกระทืบโดนแบบสารพัดสิ่งอ่ะคือเละอยู่คนเดียวเข้าใจปะพี่ซึนามิก็คือแบบว่าจะต่อยกี่ทีพี่เขาก็หล่อตลอด หน้าสะอาดเกลี้ยงเกลามากแต่น้องชินอ่ะก็คือแบบว่า แกถ้าเข้า ICU ก็คือ3 เดือนก็คือยังไม่ออกนะเข้าใจปะแต่สภาพดีแต่คือสวยเลยทุกคนดูเบื้องหลังใช่ปะฉากที่แบบตื่นมาจากโรงพยาบาลอ่ะโอ้โหเป็นตำนานเวอร์เธอเข้าใจไหมฉันต้องการแบบอุ๊ยอะไรเข้าตา ฉันต้องการให้เซนมารับผิดชอบเรื่องนี้ นะคะ ใครที่โดนต่อยหนักสุดน่าจะเป็นน้องชินแล้วแม่พี่สกายต้องมารับผิดชอบนะคะลูกมีพ่อมีแม่นะคะแม่เขาเลี้ยงแบบออนไลน์กันอยู่นะคะตอนนี้นะต้องการการขอโทษจากพี่สกายเป็นการไลฟ์สดตอนที่ไปรับเขามาทำงานรับบีฟงานด้วยกัน ต้องการให้มาไลฟ์สดคู่กันเลยอยู่ในกล้องเดียวกัน นะก่อนจะไปทำงานอยากรู้ว่าบีฟงานกันยังไง อยากรู้ อ่ะทุกคนใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะยังไงก็ฝากซีรีส์ระหว่างรอเพราะว่าช่วงนี้ line up เขาเปิดตัวเยอะนะระหว่างรอซีรีส์ในดวงใจของตัวเองก็สามารถแวะไปดูที่ High School Frenemy นะคะในช่องทาง ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราก็มาเมาท์มอยประมาณนี้เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวมาให้วีดใหม่